บัดนี้เหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราเป็นสัจธรรมจริงอยู่ก็ตามแต่คนไม่รู้จริงมันก็เป็นของไม่จริงถึงมันจะดีเลิศประเสริฐสักเท่าไรก็ตามทีเถอะมันก็ไม่มีราคาเฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องไม่งั้นคนจะไปเอาทุกข์ทำไมล่ะใครจะรู้จักทุกข์วะใครในโลกนี้ปฏิบัติเอาทุกข์มาใส่ตัวมีไหมไม่มีใครทั้งนั้นแหละ ไม่อยากได้ทุกข์ แต่ว่าสร้างเหตุทุกข์ให้เกิดขึ้นมามันก็เท่ากับว่าเราแสวงหาความทุกข์ แต่ใจจริงของเราแสวงหาสุขไม่อยากจะได้ทุกข์มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ไอ้ความตามความเป็นจริงแล้วก็จิตใจของเรานั่นแต่ว่ามันไม่ต้องการความทุกข์หรอก แต่ว่าทำไมมันจึงสร้างเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาได้เราดูเอาตอนนี้ก็พอ ใจเราไม่ชอบความทุกข์แต่เราสร้างทุกข์ขึ้นมาใส่ตัวของเราทำไม มันก็เห็นง่ายๆอยู่ก็คือคนไม่รู้จักทุกข์นั่นเองไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ ไม่รู้ความหลับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติของทุกความหลับทุกข์จึงประพฤติอย่างนั้นจึงกระทำอย่างนั้นจึงเห็นอย่างนั้นจึงพูดอย่างนั้นจึงเข้าใจอย่างนั้นอย่างนั้นมันจะมีทุกข์ได้ยังไงก็เพราะคนทำอย่างนั้นถ้ามันเป็นเช่นนั้นมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งรุ่นนั่นแหละแต่เราไม่เข้าใจว่าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิ เราได้พูดเราได้ยินเราได้เห็นว่ามันเป็นทุกข์เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น ถ้าไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่ทุกข์อย่างนั้นหรอก มันไม่ยึดในความทุกข์อันนั้น มันไม่ยึดในความสุขนั้นนั้นไม่ได้ยึดตามอาการทั้งหลายเหล่านั้นมันจะปล่อยวางไปตามเรื่องของมันเช่นกระแสน้ำที่มันเคยไหลมานี่ไม่ต้องกั้นกลางมันให้มันไหลไปตามสะดวกของมันเท่านั้นก็มันไหลอย่างนั้น กระแสธรรมะมันเป็นอย่างนั้น กระแสจิตของเราไม่รู้จักธรรมะมันก็ไปกั้นกลางธรรมะโดยที่ว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ตะโกนไปอื่นโน่นมิจฉาทิฏฐิมันอยู่ที่โน่นคนโน่นเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ที่นี่ แต่ตัวเราเองเป็นมิจฉาทิฏฐิคือทุกข์มันเกิดขึ้นมาเพราะมิจฉาทิฏฐิไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็น่าสังเกตน่าพิจารณาเหมือนกันเนี่ย ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อไรมันเป็นทุกข์เมื่อนั้น ไม่ทุกข์ในเวลาปัจจุบันนั้นต่อไปมันให้ผลมามันต้องเป็นทุกข์ อันนี้พูดเฉพาะคนเรามันหลงเนี่ยฉะนั้น อะไรมันปิดไว้อะไรมันบังไว้ สมมุติ มันบังวิมุตติให้คนมองเห็นไม่ชัดในธรรมทั้งหลายนั้น ต่างคนก็ต่างศึกษาต่างคนก็ต่างเล่าเรียนต่างคนก็ต่างทำ แต่ทำด้วยความไม่รู้จักก็เหมือนกับคนหลงตะวันนั่นแหละเราเดินไปทางตะวันตกเข้าใจว่าเราเดินไปทางตะวันออก หรือเราเดินไปทิศเหนือเข้าใจเราเดินไปทิศใต้อย่างนี้ มันหลงขนาดนี้ เราปฏิบัตินี้มันก็เลย เป็นชื่อของการปฏิบัติ โดยตรงมันเนี่ยมันจะเป็นวิบัติวิบัตินี่คือมันพลิกกลับไปคนละทาง หมดจากความมุ่งหมายของธรรมะที่ถูกต้อง สิ่งทั้งหลายนี้ สภาพอันนี้เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เราก็เห็นว่าอันนี้ ถ้าทำขึ้นถ้าบ่นขึ้นถ้าท่องขึ้นถ้ารู้เรื่องอันนี้ อืมมันจะเป็นเหตุให้ทุกข์ดับ ก็เหมือนกับคนที่อยากได้มากๆอะไร อะไรอะไรก็มีหามามากๆถ้าเราได้มากแล้วมันก็ดับทุกข์นะก็ไม่มีทุกข์ไอ้ความเข้าใจของคนมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันมันมันคิดไปคนละทางเหมือนกันกับไอ้คนนี้ไปทิศเหนือไอ้คนนั้นไปทิศใต้ นึกว่าไปทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นพุทธบริษัทเราทั้งหลายจึงจม มนุษย์ทั้งหลายจึงจม จมอยู่ในกองทุกข์อยู่ในวัฏสงสารนี้ก็เพราะคิดอย่างนี้ ถ้ามันมีโรคภัยไข้เจ็บมาก็นึกแต่จะให้มันหายเท่านั้นไม่นึกแต่อะไร อยากจะให้มันหายอย่างนี้ทำให้หายเท่านั้นแหละ ไม่นึกว่าเอออันนี้มันสังขารไม่ไม่ไม่มีใครนึกหรอก สังขารมันเรื่องไม่ได้ ฟังนี่นะ จะต้องเอาให้หายให้หมดอย่างนี้แต่ผลสุดท้ายมันก็ สู้ไม่ได้สู้ความจริงไม่ได้ หมด นี่คือเรามันไม่ไม่ได้คิดเนี่ยไม่ได้คิดไม่ทันนะมันไม่ได้คิดเลยแหละคือมันเห็นผิดหนักก็ไปเรื่อยเรื่อยเข้าไป ไอ้การประพฤติปฏิบัติทุกอย่างนั่นนะให้มันเห็นธรรมะมันเลิศกว่าสิ่งทั้งหลายเลย มันเลิศกว่าสิ่งทั้งหลาย พระพุทธองค์ให้สร้างบารมีตั้งแต่ทานบารมีไปถึงปรมัตถบารมีเพื่ออะไรเพื่อให้รู้จักอันนี้ เพื่อให้เห็นธรรมะให้รู้ธรรมะเพื่อปฏิบัติธรรมะให้ใจมันเป็นธรรมะ ให้ปล่อยวาง เพื่อจะไม่มีหนักอย่าให้มั่น อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน ที่จะพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าให้ยึดแต่อย่าให้มันมั่น นี่ก็ถูกเหมือนกันคือเราเห็นอะไรเราจับขึ้นมาดูถ้ายึดมาดูซะเอออันนี้มันอันนั้นก็วางเห็นนั่นนั่นอีกก็ยึดจับมาอีกแต่อย่ายึดให้มันมั่น มาปีนาดูเรื่องก็ปล่อยวางมันนั้น ถ้ายึดไม่วาง แบกไม่หยุดมันก็หนักตลอดเวลา ถ้าเรายึดมาแบกรู้สึกว่ามันหนักพอควรก็ทิ้งมัน เรายึดมาใช้เนี่ยอันนี้มันเป็นทุกข์เราก็วางมันซะอย่าให้ทุกข์มันเกิดขึ้นมา พอเป็นเช่นนั้นก็รู้จักว่าอันนี้มันเหตุให้ทุกข์มันเกิดเมื่อรู้จักเหตุให้ทุกข์เกิดแล้วเนี่ยทุกข์มันก็จะเกิดไปได้ ทุกข์จะเกิดสุขจะเกิดมันอาศัยอัตตาตัวตน อาศัยเราอาศัยของของเรา อาศัยสมมติอันนี้ อืมถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วมันวิ่งไปถึงวิมุตติมันก็เลิกถอน มันถอนสมมุติออกถอนสุขออกจากที่นั่นถอนทุกข์ออกจากที่นั่นถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากที่มันยึดนั้นเท่านั้น ก็คล้ายๆกับที่ว่าไอ้ของเราชิ้นหนึ่ง มันหลุดมือหายไปแค่เราก็เป็นห่วงเป็นทุกข์นะอีกเวลาหนึ่งเราไปพบของเรานั่นคืนมาไอ้ความทุกข์ก็หายแวบไปทีเดียว ยังไม่เห็นยังไม่เห็นวัตถุมันก็หาย อย่างเราเอาของเราวางไว้ตรงนี้เราหลงเนี่ยก็นึกว่า ของเรามันหายมันก็ทุกข์เกิดขึ้น เมื่อทุกข์เกิดขึ้นนะมันก็จิตก็พะวงอยู่ตามสิ่งทั้งหลายแล้วนะ อีกวันหนึ่งอีกเวลาหนึ่งจิตใจของเราจะวิตกไปถึงของของเราโอ้เอาไว้ตรงนั้นจริงแน่นอนเลยนะพอนึกอย่างนั้นรู้ตามความจริงเลยตายังไม่เห็นของเลย พอความรู้สึกว่าของเราอยู่ที่นั่นตอนนั้นแน่นอนตอนนั้นก็สบายใจแล้วตอนนี้ อันนี้เรียกว่ามันเห็นทางใน เห็นทางตาใจ ไม่ใช่ว่ามันเห็นทางตานอก เห็นทางตาใจ ถึงตานอกยังไม่เห็นมันก็สบายแล้ว มันก็ถอนทุกข์ออกทันทีอย่างนี้ก็เหมือนกัน ผู้ที่บำเพ็ญธรรมะบรรลุธรรมะเห็นธรรมะ ประสบอารมณ์มาเมื่อไรปุ๊บ มันก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันก็แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีตรงนั้นน่ะหายไปได้ วางปล่อย ฉะนั้นท่านจึงให้พวกเราพบธรรมะอันนี้เราพบธรรมะในตัวหนังสือ พบธรรมะกับตำรา อย่างนั้นมันพบตัวหนังสือมันพบเรื่องของธรรมะมันไม่ได้พบธรรมะตามความจริงที่พระบรมครูของเราสอนให้เห็นความจริง มันพบตัวหนังสือ มันพบเรื่องของธรรมะมันไม่ได้ไปพบธรรมะ จะเข้าใจว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติ ดีอย่างไรปฏิบัติชอบอย่างไรอะไรไม่ยัง มันไกลกันหลาย เพราะนั้นท่านจึงยกว่าเป็นโลกวิทูพระพุทธองค์ท่านเห็นเป็นโลกวิทูรู้แจ้งโลก เดี๋ยวนี้เรารู้ไม่แจ้ง เรารู้มันไม่แจ้ง รู้เท่าไรยิ่งมืดไปเท่านั้นรู้เท่าไรยิ่งมืดก็มันรู้มืดไม่ใช่รู้มันแจ้ง มันรู้ไม่ถึงนั่นเองคือมันรู้มืด รู้มันไม่แจ้งไม่สว่างไม่เบิกบาน ไอ้คนนั้นมันก็คาติดแค่นี้เท่านั้นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่น้อยมันเป็นของมาก ทุกคนทุกสัตว์มันล้วนโดยมากเป็นปุถุชนเราเนี่ย มันต้องการความดีมันต้องการความสุขเท่านั้นแหละ แต่ว่ามันไม่รู้จักว่าเหตุให้มันสุขทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาอย่างนี้อะไรทุกอย่างถ้าเรายังไม่เห็นโทษมันน่ะ มันจะเป็นอย่างไรเราก็ละมันไม่ได้ มันจะชั่วขนาดไหนเราก็ละมันไม่ได้ถ้าเราไม่เห็นโทษอย่างจริงจังเห็นเมื่อไรเราเราเห็นโทษมันอย่างแน่นอนจริงๆสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราจึงจะปล่อยมันได้ว่า พอเห็นโทษอย่างแน่นอนจริงจัง พร้อมกับการเห็นประโยชน์ในการกระทำอย่างนั้น ในการประพฤติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้นขึ้นทันที เปลี่ยนขึ้นอย่างนั้นทันทีเลย อันนี้ทำไมคนเราประพฤติปฏิบัติอยู่ทำไมมันถึงไปไม่ได้ ทำไมมันถึงละไม่ได้คือยังไม่เห็นโทษมันอย่างแน่ชัด คือยังไม่รู้แจ้งเลยรู้ไม่ถึงมันรู้มืด มันถึงละไม่ได้ ถ้ามันรู้แจ้งอย่างอรหันตสาวกหรือพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแล้วมันก็เลิกกัน แก้ปัญหามันหลุดไปทีเดียวเท่านั้นไม่ยากไม่เป็นของยากไม่เป็นของลำบาก มันก็เหมือนกับเรานั่นแหละไอ้หูมันทำงานทางเสียงก็ให้มันทำตามหน้าที่ของมันสิ ตามันทำงาน ทางรูปก็ให้มันสิ จมูกมันทำงานทางลมก็ให้มันสิทำงานทางกลิ่นก็ให้มันสิ ร่างกายมันทำงานมันถูกต้องโผฏฐัพพะก็ให้มันทำงานไปมันสิที่แบ่งให้มันทำงานทำงานตามหน้าที่ของมันแล้วมันก็จะมีอะไรแย่งกัน มันไม่ขัดขวางกัน อันนี้ก็เหมือนกันสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นสมมุติแล้วก็ให้เลย สิ่งเหล่านั้นมันเป็นวิมุตติแล้วก็แบ่งมันสิแต่เราเป็นผู้รู้เฉยๆฉะนั้นรู้ไม่ให้มันขัดข้อง รู้แล้วก็ปล่อยมันวางมันตามธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้นของทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอยู่อย่างนั้น เราก็เห็นไหม ที่เราเรียกว่าอันนี้ของเราอันนี้เรานี่ของเราใครเป็นคนได้ ใครพ่อเราได้นะแม่เราได้นะญาติเราได้นะใครได้นะใครได้ไม่มีใครได้ ไม่มีใครได้ดังนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงบอกว่าวางมันซะ วางมันซะ ปล่อยมันซะวางมันซะรู้มันซะ อืม รู้มันโดยที่ว่ายึดมันแต่อย่าให้มัน ใช้มันโดยทางที่มันเป็นประโยชน์อย่าไปใช้ที่ในทางที่มันเป็นโทษคือความยึดมั่นถือมั่นให้เราเป็นทุกข์ ไม่ใช่ว่าท่านไม่ให้ใช้มันรู้ธรรมะมันต้องรู้อย่างนี้ อันนี้รู้รู้ในแง่ที่มันจะพ้นทุกข์รู้ไอ้ความรู้อันนี้มันเป็นรู้ที่สำคัญ ไอ้รู้เครื่องยนต์กลไกรู้อะไรสารพัดอย่างหนึ่งก็ดีเหมือนกันแต่ว่าไม่เลิก ธรรมะก็ต้องรู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ไม่ต้องรู้อะไรมันมากหรอกรู้เท่านี้ก็พอ สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติรู้แล้วมันวาง ไม่ใช่ว่าตายมันถึงจะไม่มีทุกข์นะมันไม่มีทุกข์เมื่อไม่มีชีวิตอยู่เพราะมันรู้จักแก้ปัญหา เพราะมันรู้จักวิมุตติสมมุตินี้ เอาเมื่อเรามีชีวิตเมื่อเราประพฤติปฏิบัติอยู่เองไม่ใช่เอาที่อื่น อย่างนั้นท่านจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมันมาก ยึดอย่างมันมั่น อย่างที่ ท่านอาจารย์ทำไมไม่พูดอย่างไม่ให้สอนอย่างนี้ จะว่าให้สอนอย่างไม่พูดแต่เพราะอันนี้มันแน่อย่างนั้น มันจริงอย่างนั้นจริงก็อย่าไปยึดมั่นมันดิถ้าไปยึดมั่นมันก็เห็นไม่จริงเท่านั้นแหละ เหมือนสุนัข ไปจับขามันดิ จับมันไม่ปล่อยวางมันเลยมันบกมากัดเราละลองลองดูสิสัตว์ทางปวงมันกันงูมันกัน ไปยึดหางมันดิหนูมันกันไปยึดมันดิ ยึดไม่ปล่อยมันไม่วางมันก็กัดเราเท่านั้น แต่ยึดจะให้ปล่อยมันให้วางมัน สมมตินี่สมมติการให้ทำตามสมมติ ทำแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันให้ปล่อยมันวางมัน แต่สมมตินี่มันเป็นของใช้ เพราะนั้นให้มันสะดวก เมื่อเรามีชีวิตอยู่นี้ ไม่ใช่จะเป็นเรื่องให้เราไปยึดมั่นถือมั่นให้มันเกิดทุกข์ทรมาน อืมฉะนั้นเรียกว่าแล้วไปเท่านั้น อะไรสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันถูกแล้วเราไปยึดมั่นถือมั่นไม่แบ่งใครนั่นแหละคือเห็นผิดนะ เห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาปุ๊บมันเกิดมาจากอะไรเหตุมันคือเป็นมิจฉาทิฏฐิมันจึง ผลมันจึงให้ทุกข์ถ้ามันถูกผลมันเกิดมามันจะไม่ทุกข์ ท่านให้ใช่ในเวลานี้ให้ใช่เท่านี้ ท่านไม่ให้แบกมันไม่ให้ยึดมันไม่ให้มั่นมัน ถูกก็เป็นของสมมุติเดี๋ยวก็แล้วไปผิดก็เป็นของสมมุติเดี๋ยวก็แล้วไปดังนั้น อย่าไปมั่นหมายมัน ถ้าเราเห็นว่าเราถูกแล้วอย่างนี้แต่คนอื่นมาแย่งก็อย่าไปอย่าไปยึดมัน ลอยไปไม่ได้เสียหายอะไรก็อยู่ไปอยู่ตามเรื่องมันเลยอยู่ตามเหตุตามปัจจัยของมันอย่างเก่า เรารู้แล้วเราก็ปล่อยมันไปตรงนั้นเถอะ มันไม่ใช่อย่างนั้นดิมันไม่เคยยอมกันนี่ไม่เคยยอมกัน อย่างนี้ผู้ปฏิบัติของเรายังไม่รู้ตัวไม่รู้จิตใจของเจ้าของ ถ้าเราพูดอะไรจนกว่าที่ว่ามันโง่เต็มทีแล้วก็ยังว่าเราฉลาดอยู่นั่น เราพูดโง่จนคนอื่นฟังไม่ได้แต่เราคนนึกว่าเราฉลาดกว่าคนอื่นจนคนอื่นทนฟังไม่ได้แต่ว่าเราดีเราถูกอยู่นั่นแหละมันขายความโง่ของเราไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ฉะนั้นปราชญ์ทั้งหลายท่านบอกว่า คำพูดอันใดวาจาอันใดที่ปราศจากอนิจจังแล้วคำพูดอันนั้นไม่ใช่คำพูดของนักปราชญ์ เป็นคำพูดที่โง่ อืมเป็นคำพูดที่หลง อืมเป็นคำพูดที่ไม่รู้จักว่าทุกข์จะเกิดตรงนั้น ไม่รู้จักถ้าท่านได้บอกว่า ไอ้คำพูดอันใดที่มัน ปราศจากอนิจจัง คำพูดอันนั้นเป็นคำพูดของคนโง่ไม่ใช่เป็นคำพูดของนักปราชญ์ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพูดง่ายๆกันแค่ให้เห็นว่า ไอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไปกรุงเทพ ตามธรรมดาตั้งใจแล้วว่าจะไปกรุงเทพ แต่มีคนถามว่าพรุ่งนี้ท่านจะไปกรุงเทพหรือเปล่า คิดว่าจะไปกรุงเทพ บางทีก็ได้ไปบางทีก็ไม่ได้ไป ถ้าไม่มีอุปสรรคขัดข้องก็คงจะไปถ้ามีอุปสรรคขัดข้องก็แล้วไปนี่เรียกว่าพูด อิงธรรมะอิงอนิจจัง อิงความจริง อิงที่ของไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนไปตามอารมณ์มันไม่ใช่พรุ่งนี้ฉันจะไปแน่ ถ้าไม่ไปทำไงกันไหม จะยอมให้ฆ่าไหมให้แกงไหมอะไร พูดกันบ้าๆบอๆนะ แต่ความเป็นจริงทั้งหลายคำพูดที่ไม่ปราศจากอนิจจังนั้นไม่ใช่คำพูดของนักปราชญ์มันยังเหลืออยู่มากเหมือนกัน การปฏิบัติธรรมะมันลึกซึ้งไป แต่จะมองไม่เห็นเราเราพูดว่าถูก แต่ว่ามันผิดไปทุกคำ ผิดไปจากดักความจริงทุกคำ แต่ก็นึกว่าเราพูดถูกไปทุกคำตอนนั้น แต่พูดง่ายๆพูดอะไรบ้างทำอะไรบ้างอันที่มันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดนั่นแหละ เรียกว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่แหละคนหลงคนโง่ โดยมากนักปฏิบัติของเรา ไม่ค่อยจะทบทวนอย่างนี้ เห็นว่าเราดีก็ดีเรื่อยๆไป เห็นว่าเราไปพบอันหนึ่ง เราเลยไปได้อันหนึ่งขึ้นมา ก็รู้ว่ามันดีดีตลอดกาลตลอดเวลา เนี่ยก็ถือเนื้อถือตัวขึ้นมาไม่รู้จักว่าเรานี่คือใคร ที่ว่าดีมันเกิดมาจากอะไร เดินกับนายนายกนายขอเหมือนกันหรือไม่ อย่างนี้พระพุทธองค์ท่านให้วางเป็นปกติอย่างนี้ ถ้าเราไม่สับ ถ้าเราไม่ขบไม่เคี้ยวไม่ปฏิบัติ ค้นคว้าอันนี้ก็เรียกว่า อันนี้มันก็ยังจมอยู่ จมอยู่ในใจของเรานั่นแหละ บางทีก็ไปติดลาภบ้างติดยศบ้างติดสรรเสริญบ้างก็เปลี่ยนไปคนอื่น โอ้สำคัญว่านี่เราดีขึ้นแล้วสำคัญว่าเราเลิศขึ้นแล้ว สำคัญว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่แล้วสำคัญไปหมดแล้วมันก็เกิดอะไรต่ออะไรขึ้นมาวุ่นวาย ความเป็นจริงไอ้มันไม่จะไม่เป็นอะไรคนเรา มันเป็นโดยสมมุติถ้าพ้นสมมุติไปถึงวิมุตติแล้วมันก็จะไม่เป็นอะไร เป็นสามัญญลักษณะมีลักษณะเสมอกัน มีความเกิดขึ้นเบื้องต้นมีความแปรในทางกลางมีความดับในที่สุดมันก็ถึงแค่นั้น เห็นสภาพมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีอะไรจะเกิดขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจเช่นนั้นเนี่ยมันก็สบาย มันก็สงบที่มันไม่สงบก็เหมือนปัญจวัคคีย์ พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์มาสอน เมื่อท่านพลิกแพลงไปอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านจะคิดอะไรท่านจะทำอะไรก็เลยเหมาว่าท่าน ท่านคลายความเพียรเวียนมาความมากๆอย่างนี้ ถ้าตัวเราเป็นอย่างนั้น ก็คงจะคิดอย่างนั้นก็คงจะเป็นอย่างนั้น ไม่มีทางแก้ไขอย่างนั้นคนอื่นเป็นอย่างนี้นึกว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นในความเป็นจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเดินขั้นสูงขึ้นไปอีก จากพวกเรา เรายังถืออยู่อย่างเก่า เราคิดไปในทางต่ำ เรานึกว่าเราคิดไปในทางสูงเห็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็คิดว่า ท่านคลายความเพียรเนี่ยเวียนมาหาความมากๆแล้ว เหมือนพระปัญจวัคคีย์ปฏิบัติมากี่พรรษานี่ลองลงดู ขนาดนั้นก็ยังหลงอยู่เนี่ยไม่ถนัด ฉะนั้นพระท่านจึงให้ ทำงาน ให้ตรวจดูผลงานของตัวของ คือมันไม่ยอมเองเนี่ยในเรื่องที่มันไม่ยอม แต่ที่เรื่องมันยอมมันก็สลายตัวไปเท่านั้นถ้ามันไม่ยอมมันก็ตั้งตัวขึ้นมามันไม่สลายไปมันเป็นก้อนเนี่ยเป็นตัวอุปทานอย่างนี้ มันมีการแบ่งเบา นักบวชนักพรตเราโดยมากก็ชอบเป็นอย่างนั้นถ้าติดอยู่แง่ใดก็ดึงอยู่แง่นั่นเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงไม่พินิจพิจารณา ไอ้ความผิดมันอยู่ในความถูก เห็นว่าเราถูกแล้วก็เห็นว่าเราไม่ผิดไอ้ความเป็นจริงความผิดมันฝังอยู่ในความถูกแต่เราไม่รู้จักเป็นอย่างไรอันนี้แหละถูกแล้วแต่คนอื่นว่าไม่ถูกก็ไม่ยอมเถียงกันเลย นี่อะไร ทิฏฐิมานะทิฏฐิคือความเห็นมานะคือความยึดไว้ถือไว้ถ้าเรายึดในสิ่งที่มันถูกไม่ปล่อยให้ใครแต่นั้นก็เรียกว่ามันผิดมันผิดเดี๋ยวนั้น ถือถูกถูกอยู่มาคิดเดี๋ยวนั้นยึดมั่นถือมั่นในความผิดในความถูก มันก็เป็นเป็นขึ้นเดี๋ยวนั้น ไม่ใช่เป็นการปล่อยวาง อันนี้ทำเป็นเหตุให้คนเราที่ไม่ค่อยสบายนอกจากผู้ประพฤติปฏิบัติว่าแง่นี้กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่สำคัญ ท่านจะจดไว้ พอพูดไปพอพูดไปถึงปุ่มนั้นปุ๊บ มันจะวิ่งขึ้นมาทันทีเลย ความยึดมั่นถือมั่นมันวิ่งขึ้นมาทันทีเลย อันนี้ไปนานบางทีก็เป็นวันสองวันสามเดือนสี่เดือนปีก็ได้ ขนาดมันช้าขนาดมันเร็วมันจะวิ่งสกัดหน้าเลยไอ้ความยึดขึ้นมามีปุ๊บไอ้การปล่อยบังคับให้วางในเวลานั้น เราก็ต้องเห็นสองอย่างนี้นี่เรื่อยๆไปอันนี้มันเป็นยึดไอ้ผู้ที่มาห้ามความยึดอยู่ไป เมื่อเราถูกอารมณ์เมื่อไรให้มันเห็นสองอย่างมีพร้อมกันประสานงานกันตัวยึดมันมีผู้ที่มาห้ามความยึดเนี่ยมันมี เราดูสองอย่างนี้เท่านั้นไปแก้ปัญหาอันนี้ บางทีมันก็ยึดไปนานก็ปล่อย แต่พิจารณาเรื่อยไปทำไปเรื่อยไปเกิดขึ้นมาพิจารณาเรื่อยไป มันก็ค่อยๆบรรเทาไป น้อยไปพิจารณาไปไอ้ความเห็นถูกมันก็เพิ่มเข้ามา ความเห็นผิดมันก็หายไป ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันน้อยความมายึดมั่นถือมั่นมันก็เกิดขึ้นมามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเป็นอย่างนั้นฉะนั้นท่านจึงให้พิจารณาอันนี้ แก้ปัญหาได้ในปัจจุบัน บางทีไอ้ตัวนั้นมันวิ่งขึ้นมาตัวนี้ก็วิ่งสกัดปุ๊บเลย หายกันไปเลย อันนี้เราดูภายในของเราเรา เราดูภายในของเราแก้ปัญหาเฉพาะภายในของเราเอง ถ้าเราแก้มันไม่ได้เป็นต้นตรงนี้ปุ่มนี้จับไว้ อืมเมื่อมันเกิดอีกทีไหนเราพิจารณาตรงนั้นเพ่งอยู่ พระพุทธองค์บอกให้เพ่งเพ่งตรงนั้นให้มากที่สุด ทำให้มาก ที่ท่านสอนพระอานนท์ อานนท์ให้ทำให้มาก